อ่ะสวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะทำภายใน เอ่อ ไม่กี่นาทีนะคะ ให้วงกลมเป็นทรงกลมให้ได้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้พู่กันเบอร์หกนะคะ จานสีก็ขี้เหนียวเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ล้างนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็มีแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็มีผ้าเช็ดน้ำทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ สีเหมือนเดิมนะคะ เผื่อเอามาเติมเนาะ มีไว้หน่อยนะคะ เริ่มต้นก็คือเราก็จะจุ่มพู่กันในน้ำนะคะ เดี๋ยวยกน้ำมาอยู่ใกล้ๆก่อน ฟรึบฟรึบ อ่า จุ่มพู่กันนะคะ ให้แบบว่า มันเปียกนะคะ แล้วก็เอามาคน คนในนี้นะคะ เราจะใช้สีอ่อนก่อนนะคะ คนพวกนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าฝืดก็เอาน้ำนะคะ มาเพิ่มหน่อย คือมันต้องมีความเป็นเนื้อสีพอประมาณนึงเนาะ มันถึงจะ ติด แล้วก็มีความเป็นสีโปสเตอร์นะคะ ไม่งั้นมันก็จะ ขาวเกิน แล้วก็ใสเกิน โอเค นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เท่าที่ดูตอนนี้นะคะ ก็คือสีมีความใสเกิน เพราะว่าดู เดี๋ยวตอนแห้งเนื้อสีมันจะไม่มีนะคะ อ้าฮะ เบี้ยวออกนอกวงกลมไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยปรับ อืม ขอละลายสีขาวเพิ่มนะคะ เราจะทำสีขาวมาหน่อย อันนี้ล้างพู่กันนะคะ แล้วก็ ไปขยี้ที่สีขาว แต่รู้สึกว่า ช้านะคะ ไม่ทันใจ เราจะควักจากกระปุกสีขาวนะคะ เฮ้ย เยอะเกิน เทคนิควันนี้นะคะ ก็คือเราจะผสมมันลงไปในวงกลมเลยนะคะ อ่า สีขาวที่ป้ายขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เอามาลงในนี้เลย เหมือนเดิมนะคะ บ้าน บ้านยังไม่เปลี่ยนไฟนะคะ ยังเป็น warm light นะคะ ก็จะเห็นความระยิบระยับแบบ โอเค ประมาณนี้นะคะ ล้างพู่กันค่ะ คาดว่าน่าจะด่างนะคะ เนื่องจากเมื่อกี้เราลงไปก่อนหน้ามันเป็นน้ำๆมาก อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะล้างพู่กันนะคะ แล้วก็ มาเอาสีที่มันเข้มขึ้นตรงนี้นะคะ คนเยอะๆเยอะๆเยอะๆเราต้องการเนื้อสีนะคะ เลยต้องคน หลายคนไม่ค่อยชอบใช้หรอกค่ะ กับการละลายแบบนี้นะคะ เพราะว่ามัน เสียเวลาตอนคนเนี่ย เนาะ บางคนก็ตักสีใหม่ล้างจานสี เราจะลงสองระดับแบบนี้ก่อนนะคะ พยายามนึกถึงพระจันทร์เสี้ยว เดี๋ยวแบบหนึ่ง ตาเราต้องดูระดับของสีนะคะ ว่ามัน มีความใกล้กันหรือยัง ถ้าเกิดพู่กันเราไปเปื้อนสีตรงนี้แล้ว เราก็พยายามมาแบบ เกลี่ยเข้าไปนะคะ เอ่อ ดูคลิปหลายคนแล้วนะคะ อยากให้จับพู่กันให้ใกล้ขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาเรา คุมพู่กันนะมันจะง่ายกว่าเวลาเราจับยาวๆเนาะ พู่กันไม่เหมือนกระบี่กระบองนะคะ ไม่ต้องจับถึงปลายดาบ สังเกตว่าตอนนี้สีมันใกล้กันนั่นแหละ แต่ว่ามันยังไม่เกลี่ยใช่ไหม ก็ให้ล้างพู่กันนะคะ ล้างพู่กันแล้วก็ เช็ดนะคะ เช็ดให้มันหมาดๆนะคะ แล้วก็พู่กันที่มันหมาดๆเนี่ยมันจะสะอาดเนาะ แล้วก็มาปัดสีที่สว่างเข้าไปหาสีที่เข้ม นะคะ มันก็จะมีความนวลเนียนเกลี่ยสีในกระดาษได้นะคะ อันนี้ให้ดูเทคนิค ทีนี้มันไม่จำเป็นต้องเรียบมากค่ะ มันก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ ต่อนะคะ ล้างพู่กันนะคะ เพราะว่าเราจะจุ่มสีที่มันออกน้ำเงินมากขึ้นแล้วนะคะ อีฉันเดาแล้วว่าเดี๋ยวฉันต้องจุ่มสีน้ำเงินเพิ่ม เพราะว่ามันเนื้อสีมันน้อยเกิน นะคะ ไหนๆก็ติดมาละ เราก็มาระบายตรงพื้นที่นี้หน่อย นึกถึงพระจันทร์เสี้ยวนะคะ น้ำขึ้นน้ำลงพระจงพระจันทร์มานะคะ อ่ะเดี๋ยวล้างพู่กันนะคะ เราจะขอสีเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวเฉดเข้มมันจะไม่เข้มนะคะ มันจะอ่อนเกินนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ครูใช้อุลตรามารีนนะคะ เป็นโทนน้ำเงินสว่างนะคะ ซึ่งมันจะต่างกับเอ่อตัว Prussian Blue นะคะ อันนั้นมันจะเป็นน้ำเงินที่แบบจริงๆมันเป็นเนื้อสีที่ถูกต้อง Prussian Blue คือสีที่ถูกต้อง ตักออกมานะคะ ตักก็ล้างพู่กันให้ดี ปาดลงไปในจานสีแบบนี้นะคะ เอาพู่กันแตะน้ำนิดนึงนะคะ สังเกตว่าครูไม่ได้จุ่มไปในก้อนสีที่ตักออกมาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราจะใช้อีกนะคะ ครูแค่ต้องการให้สีขาวมันเข้มขึ้น มีความเป็นน้ำเงินที่เข้มขึ้น อ่า ก็ลองดูเทียบสีนะคะ ก็ได้ น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเรามาปะ อืม โอเคนะคะ วันนี้นั่งพื้นนะคะ ช้านิดหนึ่ง พอนั่งพื้นแล้วมันก็ต้องก้มเยอะ อ่า ตอนนี้เราได้สีประมาณนี้นะคะ เราขอล้างพู่กัน ก็ต้องการเกลี่ยนะคะ เช็ดให้มา แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยก็ขยี้พู่กันแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันว่า สีมันเขาเรียกอะไร ละลายเข้าหากัน พู่กัน ชื้นนิดนึงนะคะ ทำแบบนี้ทำไม เพราะว่าเราจะมาเกลี่ยสีตรงนี้นะคะ เพราะครูรู้สึกว่าตรงนี้มันขาวไป แต่เราไม่อยากให้มันเข้มมาไง อืม โอเคนะคะ ทีนี้เรามาลงเฉดที่เข้มที่สุดของน้ำเงินตรงนี้นะคะ ก็ละลายสีมาเพิ่ม สีจำเป็นที่ต้องขยี้ก่อนที่จะเอามาปาดนะคะ ไม่งั้น งานมันจะด่าง อือหือ ถ้าเห็นเป็นเส้นฝืดๆแบบนี้แปลว่าต้องเอาปลายพู่กันแตะน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็มาแตะสีเพิ่ม กลมไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ ล้างพู่กันเช็ดให้หมาด แล้วก็มาเกลี่ยนะคะ มันไม่เรียบหรอกนักเรียน มันเรียบเท่าที่มันเรียบนั่นแหละ มันก็ได้เท่านี้นะคะ โอ้โห มือสั่น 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 เพราะว่าตอนนี้ <laughs> อยู่ในท่าที่ไม่ได้นั่งนะคะ มันก็เลยแบบว่า คุมงานยาก อ่า ล้างพู่กันอีกรอบ เนื่องจากสีเริ่มมาแล้ว เช็ดให้หมาด เช็ดให้หมาดนะคะ แล้วก็มาขยี้ตรงที่มัน เขาเรียกอะไร ที่มันไม่ไล่กันอะ มันดูต่างเยอะอะ เออ เริ่มได้แล้ว เห็นปะ เห็นปะ เริ่มเป็นทรงกลมแล้วทุกคน อ่ะ ทีนี้ มันมีอย่างหนึ่ง นะคะ มันจะไม่ดำที่สุดตรงใต้วงกลม เวลาเราวาดนักเรียน เพราะมันจะมีเงาของพื้นเนี่ยตกกระทบเป็นรีเฟล็กจากพื้น กระทบวัตถุตรงระหว่างรอยต่อนี้นะคะ นักเรียนลองไปสังเกตอะไรก็ได้ที่มันวางที่บ้านน่ะ มันจะมีรอยต่อของวัตถุกับพื้นอยู่ เพราะว่า มันจะเห็นไม่ได้เข้มสุดตรงนี้นะคะ น้ำหนักที่เข้มสุดจะอยู่อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการมันตรงนั้น ฉะนั้น ฉะนั้นตอนนี้เราจะระบายส่วนที่อยู่ใต้ทรงกลมก่อน ซึ่งส่วนที่อยู่ใต้ทรงกลมอ่ะ คือส่วนที่ใช้น้ำหนักเข้มนักเรียน เป็นเงานะคะ เราก็จะ ไปเอาไอ้เงาเนี่ยแหละ สีเข้มเลย เริ่มจากสีเข้มเลย อืม แล้วก็มาใส่ใต้วงกลม โอ้โห แบบนี้คือไม่มีเนื้อสีแล้วนะคะ ก็ ต้องเพิ่มนะคะ เพิ่มสี ล้างพู่กัน ตักสีน้ำเงินมาขยี้ลงในนี้ ลงในนี้ ต้องการเนื้อสีนะคะ โอเค อืม ได้ละ ก็ตรงติดกับทรงกลมนี้ก็ใช้เส้นนี้ได้เลยนะคะ ก็เหมือนพระจันทร์เสี้ยวอีกเหมือนกัน พอมันอยู่ใกล้ๆขอบนอกอ่ะ มันจะไม่ดำแล้วนักเรียน มันก็จะประมาณนี้ อ่า ล้างพู่กันนะคะ ทีนี้ขอไปป้ายสีขาวเลย เพราะว่าน้ำหนักดำมันเข้ม ขอไปโทนฟ้าๆขาวๆนี้เลย นี่นะคะ เออเออโทนนี้นะคะ ตักสีขาวมาเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ป้ายตรงนี้ ตรงที่ก่อนจะไปถึงมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยเกลี่ยทีเดียวอ่า ประมาณนี้นะคะ พู่กันรอบนี้ไม่ล้างนะคะ ไล่มาหาเขาเลย เพราะเราจะขยี้จากพื้นขึ้นมาอ่ะ ล้างพู่กันนะคะ เช็ดให้หมาด แล้วก็มาขยี้ตรงที่สีเข้ม รู้สึกสีเข้มจะพ่ายแพ้นะคะ รอบนี้ เพราะมันแห้งติดไปแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำหนักของสีเข้มนิดนึง ล้างพู่กัน เช็ดให้หมาด ตักสีที่เราใช้เมื่อกี้นะคะ มาระบายเพิ่มโอเค แบบนี้แปลว่าไม่รอดละ ก็เดี๋ยวปล่อยก่อนนะคะ รอสีขาวแห้ง เพราะว่าสีขาวมันพอไม่แห้งมันก็เข้ามาผสมกลายเป็นเทานะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาทำตรงที่บอกว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นเข้มนะคะ ล้างพู่กัน เช็ด จุ่มสีน้ำเงินเฉพาะเลย แล้วก็ประมาณตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ ล้างพู่กัน เช็ดให้หมาด ขยี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันด่างก็ล้างพู่กันเหมือนเดิม เช็ดให้หมาด ปัดตรงที่มันรู้สึกว่าไม่ได้นะคะ อ่ะ มันก็จะประมาณนี้ อ๋อ ดูในกล้องตรงนี้มันดูต่างเนาะ เดี๋ยวเช็ดตรงนี้หน่อย ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ทรงกลม ทีนี้เรามาเก็บในส่วนที่ อันนี้ตอนนี้เราทำส่วนอื่นเพื่อรอตรงนี้แห้งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา เอาสีขาวมาแต้มตรงนี้นะคะ ให้เป็นเหมือนรีเฟกเนาะ จุ่มเฉพาะสีขาวนะคะ ปัดปาดนะคะ ให้มันแบบว่าติดพู่กันแค่ขนนะคะ ไม่ ไม่ให้มาเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ติดพู่กันแค่ขน แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บ รู้สึกเธอจะไม่ขาวบริสุทธิ์เท่าไหร่ <laughs> อ่ะ เอามาเป็นก้อนหน่อยก็ได้ อืม โอเค เริ่มดูมีแววนิดนึงนะคะ แล้วเอาสีขาวที่ติดอยู่ตรงนี้มาทำตรงปลายนี้หน่อย น้องยังแห้งไม่ดี อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เราจะจุ่มสีน้ำเงินที่มันติดดำมาเพิ่มตรงเงานะคะ เสียงคนกันนะคะ แล้วครูก็จะมาเส้นนี้ด้วยนิดนึง เดี๋ยวค่อยมาเกลี่ย ล้างพู่กันนะคะ เช็ดให้หมาด แล้วก็เกลี่ย เนียนแล้วครับ พี่น้องครับ ประมาณนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเกลี่ย ล้างพู่กัน จุ่มน้ำเงิน แล้วก็มาเกลี่ยตรงนี้ โอ้โห สะท้อนจนข้าพเจ้าเองก็มองไม่เห็นนะตอนนี้ ไฟสะท้อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จนะคะ อ่ะทุกคนลองทำดู เห็นไหมว่าจะมีความสะท้อนตรงนี้นิดนึง กั้นไว้ก็คือ มันจะเป็นน้ำหนักที่ประมาณเนี้ย ฟ้าประมาณเนี้ยอยู่ตรงขอบเนี้ยค่ะ มันจะไม่ได้ขาวเนาะ ส่วนที่ขาวคือไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายทฤษฎีของทรงกลมกันในคาบถัดๆไปเนาะ เอาเป็นว่าเงามันก็จะมีขาวที่สุดระดับสองประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระดับสาม แล้วก็สีประมาณหก แล้วก็เจ็ดจะอยู่ตรงนี้เนาะ เจ็ด แปด เก้า ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงใกล้รูปวงกลมจะเป็นเงาที่เข้มที่สุด เงาตกทอดนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นจางออกมา อ่ะ เดี๋ยวลองทำดูนะคะ